ยามเช้าในฤดูฝนฟ้ามืดครึ้มและเมฆต่ำลอยปกคลุมทั่วพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เสียงฝนที่ตกกระทบใบไม้ดังแผ่วเบาแม่ชนทิชาวัยหกสิบต้นๆสวมผ้าถุงและเสื้อแขนยาวสีซีดมัดผมขึ้นเรียบร้อยเดินลงจากรถสองแถวหน้าค่ายทหารแห่งหนึ่งด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มและถุงข้าวเหนียวหมูทอดในมือ แม่มาเยี่ยมลูกนะตะวัน เธอบ่นพึมพำกับตัวเองด้วยความตื่นเต้นที่ไม่ได้เจอลูกชายมากว่าสองเดือนตั้งแต่ตะวันถูกส่งไปประจำการในพื้นที่เสี่ยงภัยเธอเอาแต่ภาวนาให้เขาปลอดภัยทุกคืน ทหารเวรที่เฝ้าหน้าประตูเห็นหญิงสูงวัยเดินเข้ามาก็รีบยกมือทำความเคารพ มาหา ร้อยโทตะวันใช่ไหมครับเธอยิ้มตอบอย่างอ่อนโยนใช่ลูกแม่เขาเองจ้ะแต่ท่าทางของทหารเวรดูมีพิรุธเขาสบตากับเพื่อนทหารอีกคนอย่างไม่แน่ใจ รบกวนคุณแม่รอสักครู่ครับเดี๋ยวผมตามผู้กองให้เขากล่าวพลางรีบเดินจากไปทิ้งไว้เพียงความเงียบและฝนที่เริ่มกระหน่ำหนักขึ้น ไม่ถึงห้านาทีร้อยเอกกิตติศักดิ์ผู้บังคับบัญชาของตะวันเดินออกมาด้วยใบหน้าตึงเครียดเขายกมือไหว้หญิงสูงวัย คุณแม่ผมมีเรื่องต้องขอเรียนก่อนนะครับเรื่องของร้อยโทตะวัน เขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูกเสียงของแม่ชนทิชาสั่นไหวทันทีใจเต้นแรงจนมือสั่น ผู้กองเม้มปากแน่นก่อนตอบ เขาบาดเจ็บเล็กน้อยครับเมื่อคืนมีการฝึกภาคสนาม แล้วเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย หญิงชราทำหน้างงก่อนจะตัดบททันทีฉันขอเจอลูกเดี๋ยวนี้เขาอึกอักแต่ก็พาเธอเดินลัดไปยังอาคารพยาบาลภายในค่ายขณะที่เดินผ่านพลทหารหลายคนเธอสังเกตเห็นแววตากระวนกระวายใจของพวกเขาบางคนหลบตาบางคนทำท่าจะพูดแต่ก็ไม่กล้าเมื่อเดินมาถึงห้องพักฟื้นของผู้บาดเจ็บภาพแรกที่แม่ชนลทิชาเห็นคือลูกชายของเธอนอนนิ่งบนเตียงสีขาวเสื้อผ้าถูกเปลี่ยนเป็นชุดผู้ป่วยแต่ยังมีรอยเลือดติดตามลำคอแขนและแผ่นหลังหลายจุดใบหน้าซีดเผือดและมีรอยฟกช้ำบวมปูดที่หางคิ้ว ตะวันเธอร้องด้วยเสียงสั่นพุ่งเข้ากอดลูกชายที่พยายามฝืนยิ้ม แม่ผมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรบ้านเธอนะแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้น เธอหันไปมองผู้กองตาเขม็งนี่มันอุบัติเหตุตรงไหน ผู้กองอึกอักก่อนตอบระหว่างการฝึกเขาพลาดล้มครับ โกหก ฉันเลี้ยงลูกมาจนโตฉันดูออกว่าอันไหนล้มเองอันไหนโดนกระทำหญิงชราหันไปจับมือของลูกชายแน่นบอกแม่มาลูกว่าเกิดอะไรขึ้น ตะวันนิ่งไปอึดใจหนึ่งก่อนหลับตาและเอ่ยเสียงแผ่วเบา ผมโดนรุ่นพี่ซ้อมครับเพราะผมขัดคำสั่งที่ไม่ชอบธรรม คำพูดนั้นทำให้แม่ชนลทิชารู้สึกราวกับโลกทั้งใบพังลงตรงหน้าหัวใจของแม่พังย่อยยับเธอหันไปจ้องหน้าผู้กองอย่างโกรธเกรี้ยว แล้วคุณปล่อยให้ลูกชายฉันเกือบตายอยู่ในค่ายแบบนี้เหรอ ผู้กองหน้าเสียผมผมกำลังตั้งคณะกรรมการสอบสวนครับคุณแม่ ไม่ต้องรอสอบสวนหรอก ฉันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดแม่ชนทิชาออกจากห้องพยาบาลทันทีขึ้นรถสองแถวกลับไปยังบ้านพร้อมโทรศัพท์หานักข่าวที่เคยติดต่อมาในอดีตและโพสต์ภาพลูกชายพร้อมรอยเลือดลงในโซเชียล ไม่ถึงสองชั่วโมงภาพนั้นถูกแชร์ไปทั่วประเทศแฮชแท็กลูกชายโดนซ้อมในค่ายติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์ข่าวออนไลน์พาดหัวว่าแม่ทหารโวย ลูกถูกซ้อมในค่ายเลือดอาบทั้งตัวข่าวเริ่มแพร่สะพัดรวดเร็วกว่าที่ใครจะควบคุมได้แม้แต่ผู้บัญชาการกองพลที่รับผิดชอบค่ายทหารแห่งนั้นก็ถูกเรียกตัวขึ้นชี้แจงกลางรายการข่าวภาคค่ำขณะเดียวกันสื่อมวลชนหลายสำนักเริ่มตามหาตัวแม่ชนลทิชาเพื่อขอสัมภาษณ์พื้นที่หน้าค่ายกลายเป็นที่รวมกลุ่มของนักข่าวและผู้สนใจที่ต่างตะโกนถามกันให้วุ่น แม่ชนทิชาไม่ได้พูดอะไรมาก เธอเพียงแต่ยืนยันต่อหน้ากล้องสั้นๆ ว่า ฉันไม่ยอมให้เรื่องนี้จบเงียบๆลูกชายฉันถูกซ้อมในค่ายที่ควรจะปลอดภัยที่สุดฉันจะเอาความจริงออกมาให้หมด กระแสโซเชียลไม่เพียงแค่ดันข่าวขึ้นเทรนด์แต่ยังทำให้มีผู้คนมากมายออกมาเล่าประสบการณ์คล้ายกันบรรดาทหารเกณฑ์เก่าๆเริ่มแชร์เรื่องการถูกทำร้ายในค่ายเดียวกันหลายคนไม่กล้าเปิดเผยชื่อเพราะกลัวผลกระทบแต่ก็ยืนยันตรงกันว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันคือระบบอำนาจเก่า ในขณะเดียวกันตะวันซึ่งยังนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลทหารถูกสั่งห้ามให้ติดต่อกับภายนอกรวมถึงมือถือที่แม่เคยเอาให้ก็ถูกเจ้าหน้าที่มาเก็บคืนโดยไม่แจ้งเหตุผล แม่ครับเขาไม่ให้ผมคุยกับใครเลยผมรู้สึกไม่ปลอดภัยตะวันแอบกระซิบบอกแม่ตอนเธอมาเยี่ยมครั้งถัดมา แม่ของเขาเริ่มระแวงและเริ่มโพสต์รายละเอียดลึกขึ้นรวมถึงแคปข้อความที่ลูกชายเคยส่งมาก่อนหน้าลงใน เฟซบุ๊ก ของเธอคนติดตามพุ่งจากหลักพันเป็นหลักแสนในเวลาไม่กี่วันพร้อมกับเสียงเรียกร้องจากสังคมให้ทางกองทัพออกมาชี้แจงอย่างโปร่งใส ในวันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อฝ้ายซึ่งเป็นอดีตแฟนของตะวันติดต่อเข้ามาหาแม่ชนทิชาโดยตรง ป้าขนูมีบางอย่างที่อยากให้ดูมันเกี่ยวกับคลิปในโทรศัพท์ของตะวัน ฝ้ายได้นำคลิปที่เคยถ่ายไว้ตอนพูดคุยกับตะวันก่อนเข้าไปฝึกภาคสนามคลิปนั้นแสดงให้เห็นว่าตะวันพูดว่า ถ้าผมไม่ทำตามรุ่นพี่เขาขู่จะจับผมขังลืมแล้วให้ลูกน้องจัดการแต่ผมไม่ยอมทำในสิ่งผิด คลิปเสียงนั้นกลายเป็นหลักฐานสำคัญและเมื่อแม่ชนทิชาเผยแพร่ต่อสาธารณะมันก็ยิ่งจุดไฟในสังคมให้ลุกโชนยิ่งกว่าเดิมแค่ไม่ยอมทำตามคำสั่งรุ่นพี่ก็ถูกซ้อมจนเกือบตาย นี่หรือคือระเบียบของกองทัพใครจะรับผิดชอบชีวิตของลูกชายผู้หญิงคนนี้ คำถามเหล่านี้เต็มหน้าไทม์ไลน์ทั่วประเทศ เมื่อข่าวลุกลามถึงขั้นนี้ทางกองทัพจึงไม่สามารถเงียบได้อีกต่อไปพลโทสมชายผู้บัญชาการเขตทหารภาคใต้จึงแถลงข่าวฉุกเฉิน เราจะตั้งคณะกรรมการอิสระสอบสวนเรื่องนี้และหากพบผู้กระทำผิดจริงจะลงโทษอย่างถึงที่สุดไม่ปกป้องคนผิดเด็ดขาดแต่แม่ชลธิชาไม่เชื่อในคำพูดอีกแล้ว คำว่าไม่ปกป้องน่าฉันได้ยินมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วเธอตัดสินใจพาลูกชายออกจากโรงพยาบาลทหารในช่วงกลางดึกด้วยการให้ทีมกฎหมายช่วยดำเนินเรื่องขอย้ายตัวตะวันไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลเอกชนพร้อมเปิดเผยหลักฐานแผลและผลตรวจแพทย์จากภายนอกที่ยืนยันว่า รอยช้ำของร้อยโทตะวันไม่ได้เกิดจากการล้มธรรมดาแต่เกิดจากแรงกระแทกซ้ำๆที่บริเวณหลังและซี่โครงคล้ายถูกทำร้ายร่างกายโดยเจตนาเสียงของแม่คนหนึ่งที่เคยนิ่งเงียบมาทั้งชีวิตวันนี้กลับดังไปไกลถึงหูของคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติคดีถูกรับเข้าพิจารณาทันที วันหนึ่งทหารหนุ่มระดับชั้นประทวนคนหนึ่งนามว่าพลไพศาลติดต่อมาอย่างลับๆเขาเป็นคนอยู่ในเหตุการณ์คืนนั้นและทนไม่ไหวที่จะเห็นความไม่ยุติธรรมอีกต่อไป ผมเห็นกับตาว่าร้อยโทตะวันถูกสั่งให้คุกเข่าหน้าเพื่อนร่วมรุ่นแล้วโดนตีด้วยด้ามปืนซ้ำๆพอเขาล้มรุ่นพี่ก็ยังไม่หยุด หลักฐานและพยานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม่ชนทิชาไม่ได้ต่อสู้เพื่อลูกตัวเองเพียงคนเดียวอีกต่อไปแล้วแต่เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของแม่ของลูกทหารทุกคนที่ต้องการให้ลูกปลอดภัยเมื่ออยู่ในเครื่องแบบ เมื่อชื่อของแม่ชนทิชาเริ่มถูกพูดถึงในรายการข่าวรายการทอล์กโชว์และสื่อทั้งกระแสหลักและโซเชียลเธอก็กลายเป็นเสียงของแม่ที่คนทั้งประเทศจับตามองวันหนึ่งสถานีโทรทัศน์ช่องใหญ่ได้เชิญเธอไปออกรายการสดร่วมกับนักสิทธิมนุษยชนและอดีตทหารที่เคยผ่านระบบแบบเดียวกัน ในรายการแม่ชนทิชานั่งอยู่ตรงกลางสวมชุดผ้าไทยเรียบๆแต่สายตาของเธอเต็มไปด้วยพลังใจ ฉันไม่ใช่คนเก่งฉันเป็นแค่แม่บ้านคนหนึ่งที่ส่งลูกชายไปเป็นทหารตามหน้าที่ของชาติฉันไม่ได้ต้องการอะไรนอกจากความปลอดภัยของลูกเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงมั่นคง แต่วันนี้ฉันได้เห็นว่าความปลอดภัยนั้นไม่ได้มาจากระบบแต่มาจากการที่เรากล้าลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องคนที่เรารัก เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วห้องส่งขณะพิธีกรเช็ดน้ำตาและแขกรับเชิญอีกสองคนก็พยักหน้ารับ หลังรายการออกอากาศไปไม่กี่วันประชาชนเริ่มรวมตัวกันตั้งแคมเปญล่ารายชื่อผ่านแพลตฟอร์ม เชนจ์ ดอท โอ อาร์ จี เรียกร้องให้มีการปฏิรูประบบวินัยทหารในค่ายภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงมีคนลงชื่อเกิน สองแสน รายชื่อพร้อมกับเสียงเรียกร้องให้ปลดนายทหารที่เกี่ยวข้องออกจากตำแหน่งทันที ในเวลาเดียวกันคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติได้แถลงความคืบหน้าว่าได้มีการเรียกสอบปากคำพยานกว่า สิบเจ็ด ปากพร้อมทั้งพิจารณาหลักฐานภาพถ่ายและรายงานทางการแพทย์เบื้องต้นพบว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมจริงในกระบวนการฝึก ผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพบกจึงเรียกประชุมฉุกเฉินและมีคำสั่งให้นายทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ้อมร้อยโทตะวันเข้ารายงานตัวพร้อมตั้งคณะกรรมการวินัยเพื่อสอบสวนอย่างเป็นทางการ ขณะเดียวกันตะวันซึ่งยังอยู่ระหว่างการรักษาก็ได้รับการติดต่อจากหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวน คุณร้อยโทตะวันผมขอโทษแทนทุกคนในระบบนี้ผมรู้ว่าคำขอโทษอาจไม่พอแต่ผมสัญญาว่าคุณจะได้รับความยุติธรรมตะวันไม่ตอบเขาเพียงแต่พยักหน้าช้าๆและหลับตาลงสีหน้าอ่อนล้าแต่สงบ ในบ้านหลังเก่าในต่างจังหวัดแม่ชนทิชากำลังนั่งพับเสื้อผ้าลูกชายที่เตรียมไว้สำหรับวันกลับบ้านข้างๆมีโทรศัพท์วางอยู่ซึ่งมีข้อความใหม่จากเพื่อนทหารของตะวันส่งมา ป้ารุ่นพี่ที่ซ้อมตะวันโดนลงโทษแล้วครับเขาถูกปลดจากตำแหน่งและให้ออกนอกระบบ เธออ่านจบแล้วยิ้มออกมาน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดแต่เป็นเพราะความโล่งใจและความภูมิใจในตัวลูกชายของเธอ ลูกแม่แม่ภูมิใจในตัวลูกนะหนึ่งเดือนต่อมาร้อยโทตะวันฟื้นตัวเต็มที่และได้รับการโยกย้ายไปยังหน่วยใหม่ในพื้นที่ปลอดภัยมากกว่าเดิมวันนั้นแม่ชนทิชาไปส่งลูกที่หน้าประตูค่ายใหม่สวมชุดเดิมๆและถือถุงข้าวเหนียวหมูทอดในมือเช่นเคย ดูแลตัวเองดีๆนะลูก ครับแม่ผมสัญญาเขาก้มลงกราบที่ตักแม่ก่อนจะยืนตรงและยิ้มกว้าง แม่ครับต่อไปนี้ผมจะเป็นนายทหารที่ปกป้องลูกคนอื่นๆให้ดีที่สุดเหมือนที่แม่ปกป้องผม แม่ชนทิชายิ้มทั้งน้ำตามองดูลูกชายเดินเข้าไปในค่ายใหม่อย่างมั่นคงพร้อมความหวังใหม่ในระบบที่กำลังเริ่มเปลี่ยนแปลง เสียงฝนที่เคยกระหน่ำในวันแรกที่เธอไปเยี่ยมลูกชาย วันนี้กลับแปรเปลี่ยนเป็นเพียงสายฝนบางๆที่ชะล้างฝุ่นควันเก่าๆและพัดพาความหวังมาสู่อนาคตที่ดีขึ้น ผ่านไปอีกหลายเดือนเรื่องราวของร้อยโทตะวันและแม่ชนทิชาไม่ได้จางหายไปเหมือนข่าวทั่วไปตรงกันข้ามมันกลายเป็นกรณีศึกษาในการฝึกอบรมนายทหารรุ่นใหม่ทั้งในสถาบันการทหารและในบทเรียนว่าด้วยจริยธรรมในระบบราชการหลายแห่งทั่วประเทศ นักวิชาการเริ่มหยิบเรื่องนี้ไปพูดในงานสัมมนาเรื่องความรุนแรงเชิงโครงสร้าง ส่วนกระทรวงกลาโหมเองก็เริ่มขยับ โดยการประกาศแนวทางใหม่ว่าด้วยการจัดระบบวินัยในค่ายทหารให้ยึดความปลอดภัยและสิทธิมนุษยชนเป็นหลักมากขึ้น และท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มก่อตัวขึ้นเงาของแม่คนหนึ่งยังคงเป็นภาพจำติดตาทุกคน วันหนึ่งมีผู้หญิงวัยกลางคนจากต่างจังหวัดคนหนึ่งเดินทางมาหาแม่ชนทิชาที่บ้านพร้อมน้ำตาในดวงตา ป้าชนทิชาคะหนูอยากขอบคุณป้าจากใจจริงลูกชายหนูจะได้เข้ากรมเดือนหน้าหนูกลัวมากแต่พอเห็นสิ่งที่ป้าทำหนูรู้เลยว่าแม่อย่างเราไม่ได้ตัวคนเดียว แม่ชนทิชาเดินออกมากอดเธอไว้แน่นแล้วพูดเบาๆ แม่ทุกคนมีหัวใจเหมือนกันเราอาจไม่มีอาวุธไม่มีอำนาจแต่เรามีเสียงและเราต้องใช้มันเพื่อคนที่เรารัก หลังจากนั้นไม่นานสื่อโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้ผลิตสารคดีพิเศษชื่อว่าเสียงของแม่ในสนามรบเงียบบอกเล่าเรื่องของเธอและลูกชายตะวันตลอดเหตุการณ์สารคดีนี้ได้รับความนิยมสูงมีผู้ชมหลายล้านวิวใน YouTube และถูกใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนในระดับมหาวิทยาลัย แม้จะมีเสียงปรบมือมากมายแต่แม่ชลธิชากลับใช้ชีวิตเรียบง่ายเช่นเดิม เธอยังขายข้าวเหนียวหมูทอดหน้าบ้านในตลาดเล็กๆยังปลูกผักริมรั้วและยังคงตื่นเช้ามาทำบุญใส่บาตรทุกวันเหมือนก่อน เมื่อมีคนถามว่าป้าภูมิใจไหมที่เปลี่ยนประเทศได้ขนาดนี้ เธอยิ้มบางๆแล้วตอบว่า ฉันไม่ได้คิดจะเปลี่ยนประเทศ ฉันแค่อยากให้ลูกของฉันไม่ต้องถูกซ้อมไม่ต้องนอนเลือดอาบแล้วไม่มีใครรับผิด แค่นั้นเอง แต่เพราะหัวใจของแม่ธรรมดาคนหนึ่ง กลับสร้างแรงสะเทือนที่ยิ่งใหญ่ในสังคมได้อย่างคาดไม่ถึง เย็นวันหนึ่งตะวันกลับมาเยี่ยมบ้านหลังจากรับตำแหน่งใหม่เขาไม่ใช่แค่ร้อยโทธรรมดาอีกต่อไป แต่ได้รับความไว้วางใจให้เป็นนายทหารที่ดูแลระบบฝึกอบรมของรุ่นน้องเขาเดินเข้าบ้านด้วยท่าทางสุขุมและสายตามั่นคง แม่ครับ อ้าวลูกแม่กลับมาแล้วเหรอมากินข้าวเหนียวหมูทอดเร็วแม่ทำไว้รอ เขานั่งลงเงียบๆแล้วบอก แม่ที่ค่ายใหม่ผมจัดฝึกให้ไม่มีใครต้องถูกทำร้ายไม่มีคำว่าลงโทษโดยไม่ชอบธรรมอีกต่อไปแล้วนะครับ แม่ชนทิชานิ่งไปก่อนจะยิ้มออกมาน้ำตาคลออีกครั้ง ลูกแม่โตแล้วจริงๆ ค่ำคืนนั้นทั้งแม่และลูกนั่งกินข้าวด้วยกันใต้แสงไฟสีอุ่นเสียงจิ้งหรีดร้องในทุ่งและกลิ่นหอมของข้าวเหนียวที่เพิ่งนึ่งใหม่ลมเย็นพัดผ่านเบาๆราวกับธรรมชาติก็รับรู้ว่าหัวใจของแม่ที่เคยร้อนรุ่มบัดนี้สงบลงแล้ว และแม้เธอจะไม่เคยคิดเป็นนักต่อสู้แต่ชื่อของแม่ชนทิชาจะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เงียบๆว่าครั้งหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งได้ลุกขึ้นเพื่อเปลี่ยนระบบเพียงเพราะเธอรักลูกมากพอที่จะไม่ยอมให้เขาเจ็บอีกแม้แต่นิดเดียว หลายปีผ่านไปเรื่องราวของแม่ชนทิชาและร้อยโทตะวันกลายเป็นกรณีคลาสสิกที่ถูกนำไปพูดถึงบ่อยครั้งในทุกครั้งที่มีการอภิปรายเรื่องสิทธิของทหารหรือระบบวินัยในค่ายทั้งในรัฐสภาในห้องเรียนและในเวทีระดับนานาชาติไม่ใช่เพราะเรื่องนี้มีฉากบู๊มีดราม่ารุนแรงหรือความตายแต่เพราะมันคือเรื่องจริงของความรักของแม่ที่เปลี่ยนแปลงบางสิ่งที่คนคิดว่าเปลี่ยนไม่ได้ เด็กมัธยมนักศึกษานายร้อยรวมถึงบรรดานายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เคยเติบโตในยุคที่เงียบงันต่างเริ่มยอมรับว่า เสียงของคนธรรมดา หากเปล่งออกมาด้วยหัวใจจริงมันสามารถเปลี่ยนระบบได้จริงๆ ร้อยโทตะวันในวันนี้กลายเป็นพันตรีตะวันผู้กำกับการฝึกที่มีชื่อเสียงด้านการพัฒนาหลักสูตรฝึกอบรมเชิงจิตวิทยาไม่ใช่แค่ด้านร่างกาย แต่สอนให้นักเรียนทหารเรียนรู้เรื่องความเป็นมนุษย์และความรับผิดชอบในอำนาจ ทุกครั้งที่เขายืนบนแท่นบรรยายตะวันมักเล่าเรื่องหนึ่งเสมอ ผมรอดมาได้ เพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างหลังผมแม้ในวันที่ทั้งโลกหันหลังให้ผม นักเรียนนายร้อยหลายคนเริ่มน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว เธอคนนั้นคือแม่ผม ขณะที่บ้านหลังเก่าในต่างจังหวัดกลายเป็นจุดหมายของนักข่าวและนักศึกษาเธอไม่เคยเรียกตัวเองว่านักเคลื่อนไหว แต่แม่ชนทิชากลับกลายเป็นแรงบันดาลใจของใครอีกมากมาย วันหนึ่งมีหญิงสาวคนหนึ่งเดินทางมาพร้อมกล้องวิดีโอและสมุดจดเธอเป็นนักศึกษานิเทศศาสตร์ และต้องการทำโปรเจกต์จบเกี่ยวกับพลังของความเป็นแม่ ป้า หนูขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ หนูอยากรู้ว่าป้าคิดอย่างไรในวันที่ป้าตัดสินใจโพสต์ภาพลูกชายเปื้อนเลือดลงโซเชียล แม่ชนทิชาวางมือจากการเด็ดผักบุ้งหันมาด้วยรอยยิ้มสงบ วันนั้นฉันไม่คิดจะสร้างกระแสไม่คิดจะเป็นข่าวฉันแค่อยากร้องออกไปว่าลูกฉันเจ็บ มีใครได้ยินบ้างไหม หญิงสาวเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะหลบสายตาเบาๆแล้วพึมพำ หนูได้ยินค่ะป้า และคนอีกหลายล้านคนก็ได้ยิน แม่ชนทิชายิ้มน้ำตาซึมเล็กๆ เธอยกมือปาดเบาๆแล้วหัวเราะ ตอนนั้นฉันไม่รู้หรอกว่าการกดปุ่มโพสต์มันจะสั่นทั้งประเทศ ฉันแค่เป็นแม่ที่กลัวลูกตายโดยไม่มีใครรับผิดชอบ ในปีต่อมาหนังสือชื่อเลือดของลูกและน้ำตาของแม่ ซึ่งเป็นบันทึกของแม่ชนทิชาถูกรวบรวมโดยมหาวิทยาลัยรัฐชื่อดังวางจำหน่ายทั่วประเทศ และสร้างแรงสั่นสะเทือนอีกครั้งกลายเป็นหนังสือที่โรงเรียนหลายแห่งนำไปใช้สอนในวิชาสังคมศึกษา และในวันครบรอบ ห้า ปีของเหตุการณ์แม่ชนทิชาในวัย เจ็ดสิบ ปีได้รับเชิญขึ้นเวทีในงานแม่แห่งแผ่นดิน พร้อมกับลูกชายในเครื่องแบบเต็มยศเขาก้มลงกราบตักแม่ท่ามกลางสายตานักเรียนทหารรุ่นใหม่หลายร้อยชีวิต เสียงพิธีกรประกาศชัดเจน ขอมอบรางวัลแม่ผู้อุทิศตนเพื่อความยุติธรรมให้แก่คุณแม่ชลธิชาผู้เปลี่ยนความเจ็บปวดเป็นพลังบวกให้กับลูกหลานชาติไทย ทั้งเวทีเงียบลงมีเพียงเสียงปรบมือและเสียงสะอื้นเบาๆจากมุมหนึ่งของห้อง แม่ชนทิชาเดินขึ้นเวทีช้าๆมือของเธอสั่นเล็กน้อยเธอหยิบไมโครโฟนขึ้นและพูดอย่างเรียบง่าย ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเหมาะกับรางวัลนี้หรือเปล่า แต่ฉันรู้ว่าความยุติธรรมไม่ควรเป็นของคนมีเสียงเท่านั้น เธอหันไปมองลูกชายแล้วยิ้ม เพราะแม่ทุกคนเขาจะไม่มีวันปล่อยให้เลือดของลูกไหล โดยไม่มีใครรับฟัง ไฟบนเวทีค่อยๆรีลงขณะที่เพลงบรรเลงขึ้นเบาๆ เป็นทำนองของบทเพลงค่าน้ำนมที่อบอวลด้วยความหมายของคำว่าแม่ และเรื่องราวของแม่คนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งแค่ต้องการปกป้องลูกชายจากความรุนแรง กลับกลายเป็นแรงผลักดันที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของทั้งกองทัพและหัวใจของคนทั้งประเทศไปตลอดกาล ลูกแม่ เขาทำอะไรลูกแม่ เสียงของแม่สะอื้นให้ขณะที่มือสั่นเทาแต่รอยฟกช้ำบนใบหน้าของลูกชายที่นอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลทหาร นายพลภานุวัฒน์ที่นอนอยู่ตรงหน้าเธอเป็นลูกชายที่เธอเลี้ยงดูมาอย่างดีตั้งแต่ยังเป็นเด็กตัวน้อยจนกระทั่งเติบโตขึ้นเป็นชายชาติทหารเขาผ่านการฝึกที่โหดร้ายผ่านสมรภูมิมามากมายแต่เธอไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสภาพแบบนี้มาก่อน ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผลดวงตาช้ำเลือดผิวหนังถลอกปากแห้งซีดแต่สิ่งที่บาดลึกกว่าบาดแผลคือความเงียบของเขา แม่ไม่เคยเห็นลูกชายของเธอเงียบแบบนี้มาก่อนเหมือนดวงตาของเขาไร้วิญญาณมองทะลุผ่านทุกอย่างไร้แววของความรู้สึกใดๆทั้งสิ้น ใครทำลูกฉันเสียงของแม่คำรามลั่นทำให้ทหารเวรที่ยืนอยู่หน้าห้องถึงกับสะดุ้ง พลตรีเกรียงไกรผู้บัญชาการค่ายทหารหน่วยรบพิเศษแห่งนี้เดินเข้ามาพร้อมนายทหารคนสนิทสีหน้าเคร่งเครียดเต็มไปด้วยความกดดันเขาทราบข่าวว่ามารดาของภานุวัฒน์เข้ามาโดยไม่แจ้งล่วงหน้าและตอนนี้กำลังเรียกร้องความจริงด้วยความโกรธแค้น คุณแม่ครับผมขอเรียนว่า ไม่ต้องมาเรียน ฉันถามแค่ว่าลูกฉันไปโดนอะไรมา ทำไมถึงมีแผลทั้งตัว แม่ชี้หน้าเขาดวงตาเปี่ยมด้วยความเกรี้ยวกราดเกรียงไกรนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะถอนหายใจแล้วพูดว่าภานุวัฒน์กำลังฝึกพิเศษครับคุณแม่เป็นภารกิจลับที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและมันมีการฝึกจิตใจและร่างกายที่ค่อนข้างโหดร้าย เพื่อคัดเลือกเจ้าหน้าที่ระดับสูงในอนาคต ฝึกเหรอฝึกอะไรถึงต้องฟกช้ำแบบนี้ ฝึกแล้วลูกฉันเงียบเหมือนคนหมดชีวิตแบบนี้เหรอเกรียงไกรเริ่มลำบากใจทหารคนอื่นๆเริ่มเงียบกริบเหมือนถูกคำสั่งกลายๆให้ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น คืนวันนั้นแม่ของภานุวัฒน์นั่งอยู่ข้างเตียงลูกชายเธอไม่หลับไม่นอนคอยเช็ดเหงื่อดูแลเขาและพยายามพูดปลอบใจอยู่เสมอแม้เขาจะไม่ตอบอะไรเลยก็ตามแต่ในช่วงดึกสงัดขณะที่แสงไฟสีเหลืองมัวจากโคมไฟข้างเตียงส่องกระทบใบหน้าที่ฟกช้ำของลูกชายภานุวัฒน์ก็เอ่ยขึ้นเบาๆแม่อย่าเชื่อเขาเสียงเบาวิวราวกับคนที่กำลังจะหมดแรงพูด ลูกเกิดอะไรขึ้นบอกแม่มาเถอะลูกแม่จะช่วยลูกเองแม่สัญญา เขาส่ายหน้าเบาๆแล้วพูดต่อการฝึกนั่นมันไม่ใช่การฝึกมันคือการทดสอบความภักดีเขาบังคับให้เราทำร้ายกันเองใครไม่ทำก็ถูกลงโทษผมไม่ยอมทำร้ายเพื่อนแต่เพื่อนบางคนเขาทนไม่ไหวเขาตายไปแล้วครับแม่ น้ำตาแม่ไหลพรากเธอไม่เคยคาดคิดว่าข้างหลังเครื่องแบบและเหรียญตรานั้นจะมีความโหดร้ายเช่นนี้ซ่อนอยู่ หลังจากได้ยินความจริงแม่ของภานุวัฒน์ไม่รอช้าเธอใช้ทุกสายสัมพันธ์ที่มีทุกพลังที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมเธอติดต่อสื่อมวลชนตั้งโต๊ะแถลงข่าวส่งเรื่องถึงกระทรวงกลาโหมและรวมตัวกับแม่ของทหารอีกหลายคนที่เคยสูญเสียลูกชายจากการฝึกพิเศษแบบเดียวกัน หลังจากได้ยินความจริงแม่ของภานุวัฒน์ไม่รอช้าเธอใช้ทุกสายสัมพันธ์ที่มีทุกพลังที่เคยสร้างไว้เมื่อครั้งยังเป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมเธอติดต่อสื่อมวลชนตั้งโต๊ะแถลงข่าวส่งเรื่องถึงกระทรวงกลาโหมและรวมตัวกับแม่ของทหารอีกหลายคนที่เคยสูญเสียลูกชายจากการฝึกพิเศษแบบเดียวกัน ข่าวนรกในค่ายทหารกลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งในทุกสำนักข่าวภาพใบหน้าฟกช้ำของภานุวัฒน์ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียพร้อมแฮชแท็กทหารก็มีหัวใจฝึกหรือซ้อมทรมาน กระแสสังคมเริ่มตื่นตัวประชาชนเริ่มเรียกร้องความจริงมีการชุมนุมหน้ากระทรวงป้องกันประเทศรัฐมนตรีว่าการต้องออกมาแถลงด้วยตัวเองและสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นทันที แต่เบื้องหลังทั้งหมดพลตรีเกรียงไกรกำลังดิ้นรนสุดชีวิตเพื่อปกป้องระบบที่เขาร่วมสร้างมาเขาโทรหาหลายฝ่ายพยายามกดดันสื่ออ้างว่าเป็นเรื่องความมั่นคงแต่ไม่มีใครเชื่อแล้ว เอกสารลับหลายฉบับรั่วไหลถูกส่งไปยังสื่ออิสระพบว่ามีการคัดกรองบุคลากรผ่านการซ้อมทรมานติงและยังมีคลิปเสียงของนายทหารบางคนที่สั่งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาทำร้ายกันเพื่อวัดระดับจิตใจ หลายสัปดาห์ผ่านไปกระบวนการยุติธรรมเริ่มต้นขึ้นอย่างจริงจังพลตรีเกรียงไกรถูกพักงานและต่อมาถูกตั้งข้อหาหนักหลายกระทงรวมถึงการมีส่วนรู้เห็นในการเสียชีวิตของทหารเกณฑ์สามนายในช่วงปีที่ผ่านมาแต่สิ่งที่คนทั้งประเทศจดจำไม่ใช่เพียงการล่มสลายของผู้มีอำนาจแต่คือภาพของแม่คนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางหน้าศาลทหารข้างลูกชายของเธอพร้อมแถลงสั้นๆว่า แม่ไม่ต้องการให้ลูกเป็นฮีโร่แม่แค่ต้องการให้ลูกกลับบ้านอย่างปลอดภัย ภานุวัฒน์ไม่ได้กลับไปประจำการอีกเขาลาออกจากกองทัพและเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะผู้บรรยายพิเศษด้านสิทธิมนุษยชนเขาเดินทางไปหลายจังหวัดพูดคุยกับนักเรียนทหารใหม่พูดถึงความหมายของคำว่าศักดิ์ศรีและมนุษยธรรม มีหลายครั้งที่เขาน้ำตาคลอเมื่อต้องพูดถึงเพื่อนที่จากไปและบาดแผลที่ไม่อาจรักษาโดยยาแต่แม่ของเขายังคงนั่งอยู่แถวหน้าในทุกเวทีคอยส่งยิ้มและตบมือให้ลูกชายเสมอเธอไม่เสียใจที่ลูกชายเลือกเดินออกจากเครื่องแบบเธอภูมิใจที่เขายังคงเป็นคนอยู่เสมอ